ยินดีต้อนรับสู่ MAS Auto Garage ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกรีวิวและอัปเดตเกี่ยวกับเครื่องจักรทรงพลังทั้งบนบก ทะเลและอากาศ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ JF-17 Thunder รุ่นปี 2025 ที่ได้รับความสนใจจากทั่วโลก ในด้านสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย JF-17 Thunder ถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์น้ำหนักเบา และได้กลายเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศปากีสถาน โดยยังคงสร้างความประทับใจให้กับทั้งผู้เชี่ยวชาญและคนรักการบินทั่วโลก JF-17 Thunder รุ่นปี 2025 ได้รับการพัฒนาต่อยอดจากจุดแข็งของรุ่นก่อนหน้า ด้วยการอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องยนต์และขีดความสามารถในการรบอย่างครบถ้วน ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่นใหม่ที่ทำความเร็วได้เกือบมัค 1.8 จึงนับเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่เร็วที่สุดในระดับเดียวกัน พร้อมประสิทธิภาพด้านการใช้น้ำมันที่ดีขึ้นและรัศมีปฏิบัติการที่ไกลขึ้น ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจระยะไกลได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง เครื่องบินขับไล่รุ่นนี้มีจุดแข็งติดตั้งอาวุธได้ถึง 7 จุดรองรับอาวุธทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น รวมถึงจรวดและระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูง ทำให้ JF-17 Thunder เป็นแพลตฟอร์มอเนกประสงค์ที่แท้จริง สามารถต่อสู้ทางอากาศโจมตีภาคพื้นดินและแม้แต่ปฏิบัติการทางทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพ รุ่นปี 2025 ยังมาพร้อมเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่มีระยะตรวจจับเหนือชั้น สามารถติดตามหลายเป้าหมายได้พร้อมกัน และให้การรับรู้สถานการณ์ที่ดียิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นของ JF-17 Thunder รุ่นปี 2025 คือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย ช่วยเพิ่มโอกาสรอดในสภาพแวดล้อมที่มีภัยคุกคามสูง เครื่องบินสามารถปล่อย flare chaff และมาตรการตอบโต้ต่างๆ เพื่อหลบหลีกการตรวจจับจากเรดาร์และจรวดที่พุ่งเข้ามาได้ ห้องนักบินถูกออกแบบใหม่เป็นแบบกระจกดิจิทัลที่ทันสมัย พร้อมจอแสดงผลแบบมัลติฟังก์ชันขนาดใหญ่ จอ HUD และระบบควบคุม HOTAS ทำให้นักบินสามารถจัดการภารกิจที่ซับซ้อนได้อย่างแม่นยำและง่ายดาย ในด้านสมรรถนะการปฏิบัติการ JF-17 Thunder ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับกองทัพอากาศที่ต้องการเครื่องบินขับไล่ทันสมัยโดยไม่ต้องจ่ายราคาแพงเหมือนเครื่องบินขับไล่ตะวันตกหรือรุ่นที่ 5 การอัปเกรดใหม่นี้ยังทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจทั้งเชิงรุกและเชิงรับได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศยังเพิ่มระยะเวลาในการปฏิบัติภารกิจได้อย่างชัดเจนทำให้เครื่องบินรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่มีความหลากหลายสำหรับประเทศที่ต้องการเสริมความแข็งแกร่งทางอากาศ รุ่นปี 2025 ยังมีการปรับปรุงโครงสร้างโดยใช้วัสดุคอมโพสิตที่แข็งแรงแต่น้ำหนักเบากว่าเดิม ทำให้ตัวเครื่องมีความเร็วและความคล่องตัวสูงขึ้น อีกทั้งยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาตลอดอายุการใช้งาน นักบินที่ได้ทดลองบินต่างชื่นชมถึงสมดุลระหว่างพลังและความคล่องตัวของเครื่องบินที่สามารถทำการรบแบบพลิกหลบและทำมุมรุนแรงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยความคุ้มค่าความน่าเชื่อถือและเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำ JF-17 Thunder ปี 2025 จึงกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่น่าสนใจที่สุดในตลาดโลก ปัจจุบันได้เข้าประจำการในหลายกองทัพอากาศแล้ว และยังคงขยายความนิยมอย่างต่อเนื่องเมื่อมีประเทศต่างๆ ให้ความสนใจในขีดความสามารถของมันมากขึ้น เราหวังว่าคุณจะเพลิดเพลินกับการรีวิวเครื่องบินขับไล่ JF-17 Thunder รุ่นปี 2025 ในครั้งนี้ หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีด้านการบิน และต้องการอัปเดตข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับรีวิวและข่าวสารต่างๆ อย่าลืมกดติดตาม MAS Auto Garage และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอต่อไปของเรา